ไม่มีครับมันอยากดูการ์ตูนนะครับ
การ์ตูนไม่มีอะลูก
ไม่เอาครับมันอยากดูการ์ตูน
ทำไม ขอบคุณป้ามึงนะ
ไม่มีการ์ตูนนะไม่มีจะทำง่ายดีนะ
DC Cable สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
จะมาสอบถามเรื่องการติดตั้งเคเบิลค่ะ
ดีซีเคเบิลทีวี ให้บริการเคเบิลทีวีที่มีช่องรายการมากกว่า 90 ช่อง เอาใจคุณหนูๆด้วยช่องการ์ตูน พร้อมทั้งช่องกีฬา หนัง สารคดีท้องถิ่น พร้อมเสิร์ฟทุกๆความบันเทิงถึงบ้านคุณด้วยภาพและเสียงที่คมชัด
เย้มีการ์ตูนแล้วเย้
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ DC Cable TV โทร 076-325-999 DC Cable TV สื่อสร้างสรรค์เพื่องานชุมชน